นี่น้าจ๊อดยำแหนมดู อือหือ เครื่องแน่นๆเครื่องแน่นๆ
นี่พิเศษเลยนะเนี่ยที่สั่งมาเนี่ย พิเศษไม่ผักสำหรับเด็ก
แต่อร่อย
เดี๋ยวเรามาทานยำแหนมนะครับนี่ผมอยู่ที่ตลาด700ไร่นะครับ ตรงนี้เขามีทุกวันพฤหัสแล้วก็วันเสาร์นะโอ้โห ตอนนี้รอคิวนิดนึงเต็มหน้าร้านเลย
เอากลางๆนะ ไม่ใส่ผักเลย
โอ้ยของเรานี่เมนูต่อไปเป็นพิเศษ ของเราพิเศษนะครับนี่ไม่เหมือนใครไม่เอาผักเลย ของไม่มีประโยชน์นะครับลูกสาวผมไม่สั่งนะลูกสาวผมกินแต่ของมีประโยชน์นี่ ผักมันไม่ดีนะลูกเนาะ ถึงได้บอกพี่เขาไม่เอาผักเลยนี่
กินผักแล้วอ้วนนะ
ใช่นั่นไง
ดูช้างอะช้างกินแต่ผัก
นะ
เสือกินแต่เนื้อไม่เห็นอ้วน
ไม่อ้วนเสือกินเนื้อไม่อ้วนเนาะสิงโตเงี้ยตัวพร้อมเนี่ย ไอ้พ่อค้าเนี่ยพวกเดียวกับลูกค้า
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
เรียบร้อยธงชาติจบได้พอดีเลยนี่แบบนี้เลย50 บาททุกวันพฤหัสแล้วก็วันเสาร์นะครับพิกัดเขาอยู่ซอยที่6มีข้าวยำแหนมยำแหนมสด แล้วเขามีหมูกรอบด้วยนะนี่แบบนี้เลยฟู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  นี่ นอกจากยำแหนมแล้วนะแบบนี้นี่ หมูกรอบโจรสลัดนะครับ ห้ามกินในทะเลเดี๋ยวโดนปล้น นี่เป็นไงยกนิ้วเลย ซอยที่6 700ไร่นะแบบนี้ทุกวันพฤหัสแล้วก็วันเสาร์นี่